จากสภาพอากาศของจังหวัดตรัง ในวันสองวันนี้หรือย้อนไปวันสองวันที่แล้วนะครับพี่น้องประชาชนอาจจะพบสภาพของจังหวัดตรังที่มีสภาพมีฝุ่นและควันนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่า สภาพไม่ค่อยสดใสนะครับซึ่งสาเหตุมาจากกลุ่มควันที่ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังได้รายงานนะครับพร้อมกับทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติจังหวัดตรังได้รายงานสถานภาพสถานการณ์ของอากาศของเรานะครับ มีฝุ่นควันที่ปกคลุมย้อนไปสองวันที่แล้วเนี่ยอยู่ค่า เอ คิว ไอ ของเราอยู่ในช่วงระหว่าง สามสิบถึงสามสิบห้า นะครับ เป็นสาเหตุที่ควันมาจากกลุ่มควันมาจากประเทศเวียดนามแล้วก็ลาวกัมพูชาบางส่วนที่พัดมาแล้วก็มาลงที่จังจังหวัดตรังนะครับก็ต้องถือว่าค่าคุณภาพอากาศหรือค่า เอ คิว ไอ ที่อยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบห้า เนี่ยก็ถือว่ายังไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับแต่ว่าก็เตือนพี่น้องประชาชนว่า ถ้ายังไงเนี่ยถ้าเรามีการป้องกันถ้าเราออกจากบ้านเนี่ยก็จะมีการใส่แมสก็จะเป็นการช่วยป้องกันในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับเป็นการป้องกันไว้ก่อนรวมถึงสถานการณ์โควิดด้วยนะครับซึ่งคาดว่าในวันนี้ นะครับกับวันพรุ่งนี้เนี่ยสถานการณ์ก็จะดีขึ้นเพราะว่าวันนี้เนี่ย ได้รับรายงานการวัดค่า เอ คิว ไอ ของเราหรือคุณภาพอากาศของเราเนี่ยอยู่ค่าอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับไมโครกรัมนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับในเรื่องของสภาพอากาศที่ของจังหวัดตรังเนี่ยก็ได้รับรายงานจากท่านผู้อำนวยการการท่าอากาศยานตรังว่าไม่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคต่อการบินแต่ประการใดนะครับอันนี้ก็ต้องขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าถ้าค่า เอ คิว ไอ หรือว่าค่าคุณภาพอากาศเนี่ยสูงกว่า ห้าสิบ หรือว่า มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในเรื่องของสุขภาพนะครับจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนได้รับทราบล่วงหน้าครับก็อยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงพี่น้องเกษตรกรว่าเนื่องจากในช่วงนี้เนี่ยฝน ทิ้งช่วงแล้วก็อากาศมีสภาพร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายเทของอากาศหรือลมที่จะพัด ฝุ่นฟันที่จะให้ออกจากพื้นที่หรือฝุ่นฟันที่ในการเคลื่อนตัวออกไปเนี่ยจะทำได้ลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องเกษตรกรว่า ช่วงนี้เนี่ย ควรจะต้องงดเผานะครับตอซังนะครับของผลผลิตทางการเกษตรหรือว่าเผาหญ้านะครับเพื่อเป็นการช่วยลดมลพิษซึ่งถ้าเรามีการเผาขึ้นมาเนี่ยก็จะก่อให้เกิดมลพิษในพื้นที่นะครับอันนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าช่วงนี้เนี่ยขอความกรุณาพี่น้องประชาชนและขอความร่วมมือว่าไม่ควรที่จะเผาตอซังข้าวหรือว่าเผาหญ้านะครับเพราะว่าจะเกิดมลพิษขึ้นในพื้นที่จังหวัดตรังได้อันนี้ก็อยากจะขอความร่วมมือนะครับอยากจะขอความร่วมมือแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือครับ
There goes my heart. There goes my mind racing. You are.